ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะ มือนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขโชคลาภมาฝากพี่น้องเกี่ยวกับ ความฝันของเกการนะคะงวดนี้เกการกับฝันได้สามโตวอีกแล้วค่ะ เลขบ่ทันออกเพิ่นกับแบ่งเงินล้านกันแล้วนะคะก็ให้ไปฟังเสียง ความฝันเกการ แต่ว่าคนบรรยายแทนเป็นคุณพี่เฮงลุงเลี้ยงหาเก้าบ่เป็นการเสียเวลาเขาไปรับฟังรับชมนำกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
สวัสดีครับมื้อนี้แอดมินสิพาพี่น้องมาตามความฝันของเจ้การนะครับ ซึ่งสองงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็หลุดแต้มหนึ่งหลุดเอ่อเทละโตนะครับ เพิ่นบอกไปสามโตก็หลุดไปเทละเอ่อแต้มเทละโตนะครับเนาะงวดนี้เพิ่นก็ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเฮาไปฟังความฝันของเพิ่นนะครับ ว่าเพิ่นสิฝันจังใดแล้วเฮาก็สิได้ตัวเลขจากปากเพิ่นเองนะครับ ผม ไปเบิ่งเลยครับ ผมไปชมกันเลยครับ
ฝันกันนะเขาฝันวางได้ครับ
บัดได้กูบอกว่าให้ซื้อตัวนั้นเพิ่นบ่ได้มาให้กูเพิ่น
เริ่ม
เอา
บ่ได้ผู้อื่น
ผู้เฒ่ายากกันแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เริ่มมีปัญหาแล้วเด้อพี่น้องบาดเนี่ย
ว่าว่าผู้เฒ่าโซกันบ่ลงตัว
เริ่ม
กูว่าให้ซื้อตัวนั้นมึงเพิ่นบ่ให้กู
เริ่มเคลียร์กันว่าล้มโตแล้ว
ตาขนาดมันก็รถปากกับหลานก็ยังทำที่ ว่าที่ผู้อื่นสิซ้ำไหนล่ะบัดที่นี่
มึงเพิ่นมึงก็ให้กูตัวอื่นอยู่
อัน หนูฝันมื้อนั้นมื้อหนูไปอุดรมาเลิกๆกันแหละส่วนหนูสิได้นอนเนาะ หนูมานอนเกือบ เกือบตีหนึ่งนี่ล่ะ ปะที่หนูก็เลยฝันว่าเพิ่นยางคุยกันมานำทางนี่นะ
อืม
เพราะว่าหน้าบ้านมันก็ติดถนนดำอยู่แล้วเนาะ เพิ่นเลยยางคุยกันมานำทางเพิ่นมาหยุดอยู่หน้าเฮือนหนูเพิ่นก็เลยมาบอกเป็นตัวเลขตัวนั้นล่ะ ที่หนูไปซื้อมาน่ะ
ตัวตัว ตัวนี้เตี้ย
นั่นล่ะ
โอ้เป็นตัวเลขตัวนี้เด้อนี่เด้อ พี่น้องเลย แต่ว่าบ่ได้บอกเลขหรอกวะมันมาเป็นตัวนี้นะบ่ได้บอกเลข
เพิ่นก็มายืนบอกอยู่หน้าเฮือน
เออ
สามตัวนั่นล่ะ
โอ้อยู่อยู่ในลอตเตอรี่ดิเตี้ย
จ้า
โอ้อยู่ในลอตเตอรี่ดิเด้อพี่น้องเด้
เพิ่นย้ำอีกอยู่เด้
อย่ำเพิ่นย่ำมาจังไดเนาะบัดนี้ เอาเอาว่าสู่พี่น้องฟังกันนะ
หนูหนูก็เลย สะเดิดขึ้นแม่นบ่ล่ะหนูตื่นเนาะหมามันไล่กัดกันมันไปตามประตูเฮือนหนูก็เลยตื่นตื่นขึ้นมาว่าสิบ่ขึ้นเนาะ
อืม
จิตมันไป ไว้หายก่อนอื่นส่วนสิขึ้นมาใครตัวจะขึ้นมา เมื่อยไปจัง วันที่นี่หนูก็เลยหันหน้าไปทางคุณที่แรกหนูหันหน้าทางหนทางตอนหนูฝันน่ะ หนูก็เลยหันหน้ากลับขึ้น เลี้ยงไปฝันอีกอยู่ หนูไปเห็นเพิ่นเพิ่นว่าจะนั่งกินเขามาคือจังเพิ่นไปเห็นงานนี่นะหนูก็เลยถาม
อืม
มูเจ้ามาหยังคือหลายคนแท้หนูวางสิ เพิ่นก็เลยว่าเอาข่อยก็มาเฮ็ดงานอยู่นี่ล่ะว่าซั่นเอา มูเจ้าได้เมากันหลายกับปานไหนเพิ่นก็ยังมาบอกเลขสองตัวท้ายนะ บอกหนูอีกสองเทื่อเลยขึ้นน่ะ
อ่า บอกสองตัวไทยในลอตเตอรี่นี่บอก
แมน
โอ้
เพิ่นก็บอกอีก
บอกยังบอกคือเก่าอยู่เว้าคือเก่าอยู่
จ้ะแล้วคืนที่หนูฝันน่ะมันเป็นคืนวันพระก่อนยายๆมันเป็นวันศีลศีลแปดบอกเขาเจ้าว่า
อืมสิบแปด
เออ นั่นล่ะเมื่อนั่นน่ะ
ก็มีซ้ำนี่ความฝันมีซ้ำนี่เห็นบ่ฝันบ่ยาวฝันบ่หลายตอนนี้
จ้า ก็บ่ได้ฝันไปหลายครับเนาะเอาเอาที่เน้นๆเลย ที่เน้นๆในเนื้อที่ได้เลขมานี่ฝันจังซี่ล่ะ
ฝันแบบนี้ก็เลย ก็เลยคิดว่าเนาะ มันว่าคุณได้ แล้วเฝ้าเลย
เจ๊ว่ามันเด้หายาย
นี่แม่สิให้เบิ่งเนี่ย <laughs> กันทางนั้นมันสู่ไอ้มันอันกล้องมันนั่น ย้อนแสงนะครับก็เลยพี่น้องเบิ่งมาทางหลายๆนี่
หาซื้อยากยากเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ฮะ หาซื้อยากง่ายกว่าซั่นเพิ่นว่า
ไปจะตื่นขึ้นมา
ว่าหันกับบ่มีเลยล่ะ บ่มี
บ่มีเขาเจ้ามาขายบ่มีเด้อน่ะ
พี่น้องเข้าใจกันเอาเด้อครับเด้อฟังเสียงเพิ่นเราก็เบิ่งตัวเลขอยู่ในนี่แหละครับ นี่แหละ ลองเบิ่งคลิปนี่เบิ่งครับพระเทมาสามตัวอีหลี แต่ว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นที่สร้างศาลนะครับเนาะ สร้างศาลให้ ผู้เพิ่นเที่ยว ย่างมาให้โชคนี่ล่ะ
อันก็ขอให้ถือสามตัวเนาะ
อืม ถือสามตัวเขาก็มาซอยกันสร้างเด้อพี่น้องเด้อ
สามตัวตรง อืมหนูสีตั้งศาลขึ้น
ให้เบิ่งนะครับ เพิ่นก็เอาลงท้ายด้วย สามหานะครับ ลงท้ายด้วยสามหาทั้งหมดเลย
เมื่ออำเภอวังสามหมอเนี่ยน่ะหนูไปคนเดียวเนาะ
โอ้หมดอำเภอวังสามหมอมีเท่านี้บ่
ได้ซ้ำนั่นละเมื่อสุแพงได้ซ้ำนั่น
เอา ว่าเขา
อืม
เขาเพเขาลงเฟซมา อยู่ทำอยู่แผลอยู่สามหมอว่าได้ เพิ่นจะชื่อว่าสามหาเนาะ ว่าได้เลขสามหาได้
เราคือสิมาถือกันก็เลขเข้าเถอะบัดที่นี่
บ่
ได้ซ้ำนั่นละเมื่อสุแพงได้ซ้ำนั่น
เอา ว่าเขา
อืม
ก็สวัสดีครับพี่น้อง ที่เป็น เอฟ ซี ของเฮงรุ่งเรือง ห้าเก้า Channel ทุกท่านนะครับ ขณะนี้นะครับได้มีเพจ Facebook นะครับ ได้นำเอาโลโก้แล้วก็ชื่อช่อง YouTube ของเฮงรุ่งเรืองที่เป็นโลโก้เก่า มาเป็นโลโก้ของเพจ Facebook นะครับที่ชื่อเฮงรุ่งเรืองซึ่งเป็นเพจปลอมนะครับเป็นเพจปลอมขอให้พี่น้องได้ช่วยรายงานให้ Facebook ทราบด้วยนะครับเขาได้ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะครับโดยนำเอารูปของ เฮงรุ่งเรืองนะครับมาทำเป็นโลโก้นะครับของ เพจของเขานะครับขอให้พี่น้องช่วยดูแลด้วยนะครับรายงานให้ Facebook ทราบด้วยว่าเขาได้ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตก็ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่พี่น้องให้ความร่วมมือนะครับรายงานกับ Facebook ด้วยนะครับถ้าเจอ ช่องเพจ Facebook ที่เป็นโลโก้แบบนี้ครับ ขอบคุณครับผม
อ่ะ
อ้าวมันนั้นว่าปวดแขน
อ่ะปวดแขนก็ขึ้นไม้ก็ได้
ลุงไลฟ์สด
เพื่อให้ถือใจของพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ นี่เด้อพี่น้องเด้อตัวเลขตัวนี้เด้อ หนึ่งสามห้านะครับ หนึ่งสามห้าอ่า
มีผู้ว่าเสียวมันก็เลยบ่ได้
บ่
พี่น้องแคปหน้าจอไปเลยนะครับ แล้วก็ย่างหานะครับ
อัน สองใบหนึ่ง ลูกไป ลูกขี่รถกายไปละเด้ลูกเห็นเขาเจ้าไพ่แผงลอตเตอรี่อยู่นั่งอยู่ข้างนางเนาะ โมเมนต์เหมือนเขาเจ้าขาย แล้วเขาเจ้าไปเล่นน้ำกันคือจังเฮ้านี่ ตีรถกลับเลยหนู มาได้สองใบอยู่หัน
อืม
ได้สองใบหนึ่งสามหานะ
อันนี้ผู้ใดสิถือนี่คุณยายพี่หรือคุณยายทั้งพี่
ย่ายนั่นน่ะสิย่าย
หลาน
ฮะ
น่ะสิ
สาวคนลาให้เขา
โอ้
ของเขาคนลา
เอาของคุณยายกันเถอะเอาไป แต่ว่าปั่นกันให้ลงตัวตกลงกันให้ได้เด้อ อ่า
ขนาดป่าคักๆกันยังมา
ปัด
ว่ายากเรากันมันออก
คุ้มฝันน้ำหลานเลยนี่
ลูกหลานกลับไปแล้วได้ยินเขาว่าโอ้ผู้หนึ่งคิ้วแตกปฏิว่าอีกแล้วเคลียร์กันบ่ลงโตกันสิยากอีกนี่แม่นว่าเอ็ม
เอาแต่เอาแต่ของผู้เดียว
อ่า
เอายา
เอาบ่ปั่นน้ำโมบ่
ย
โอ้อันนี้ถ้าใส่น้ำโมซื่อๆเนาะ
มันโมเมนว่าเอาแต่เจ้าของผู้เดียวคันถือมานั่นลูกหลานก็ให้ใส่คือเก่านั่นล่ะข่อยสิเอาไปไว้ใส่คันข่อยถือสิบสองล้านนี่ข่อยให้หมู่เจ้าสองคนให้กูละจักบาทละฮึ
เอาเอาดีแล้วดีแล้ว นั่น อ่า
โอ้ย
โอ้ยให้ผู้ละห้าพันก็ใส่บ่หมดแล้ว
โอ้บ่เอาบ่เอาเรื่องหาพัน
เนาะ
ฮะ
เนี่ย
บ่เอาหาพัน
นี่ล่ะปันกันบ่ลงโตแต่ตอนนี้น่ะหนูเลขงาม
เคลียร์เริ่มเคลียร์กันบ่ลงตัวพี่น้องเอ้ย
อ่า
ยากน้ำหนึ่งสามห้านี่แหละ
สองแสนสามแสนก็ว่าไปต่อกันเกิดหลายปานนั้นนะ
เนาะเอาผู้ละแสนก็พอแล้วล่ะใช้เงินบ่เป็นเลย
อืม นี่ก็ โอ้ยเห็นบ่ ผู้เฒ่าอยู่ใส่เงินเก่งปานนั้นบ่กล้าใส่หมด
ไอ้ผู้เฒ่ายังใส่เก่งเลยท่านพ่อข้าวหลาน
อืม
มาจำหนึ่งสิบเจียเลยนี่
โอ้
เราจะดีนะ
อันมาซอกน้ำถุงเสียเนี่ยเด้อเตี้ย
เออ
กระเป๋าน้อยๆเนี่ยอยู่ใส่ก็ซอกกันว่าพ่อโทรศัพท์ก็เอาไปเรียน
อ่า ว่า
บ่ <laughs> โอ
ขอเงินเอาแต่เงิน
แต่เข้าเจ้ายังถามหาถืดถืดอยู่เนาะ
้ อืมเขาเจ้าถามหาหลายนะคุณยายมื้อนี้ก็เลยมา
นั่น
อืม
อยู่บ่ได้
ที่
ได้ยินข่าวว่าเพิ่นไปซื้อลอตเตอรี่มา
เลย เจ้าของซ่องเพิ่นอยู่ได้ติ
อืม
ไม่ใช่คนนี้สู้ อยู่หันก็ได้เป็นพันหนึ่งอ่ะเนาะ ซึ่ง
ใส่
ได้ได้พันตัว
พวกเจ้า ไม่ใช่
ไปสู้เจ็ดร้อยก็แสง
สองร้อย
สองร้อยค่อยร้อยนะ
เจ้าร้อย
เลขตัวนี้บ่ยาย
บ่คนละตัวอยู่
หรืออันไหน คนละตัวอยู่
ลง
เพิ่นซื้อตัวนี้อยู่
ตัวตัวตัวนี้ก็มีตัวนี้ก็มีลงได้
ตัวนี้ก็มี
หาเป็นกระซื้อ
อืม
มันจะได้สิไปจังไหนเนาะไปเพิ่นซื้อเกินซื้อลงเอาเนาะ
กะมันก็บ่แน่นอนเนาะ
เพิ่นเพิ่นหูจักกะลาป้องออกแล้วนั่น
เออ
เอฟซีเพิ่นหูแล้วป้องออกมันไปจังไหน
เพิ่น ซ้ำนี่ละ เพิ่นฮู้จักแล้วล่ะบ่หาแต่แนะนำกันเพราะว่าเบิ่งกันมานี่สองสองเทื่อแล้วสองรอบแล้ว
มันสิดีแรกหาหมูไปอยู่น่ะแต่ว่า
สองคลิปแล้วอ่า มันสิ มันสิออกทางใดก็อัดแปลวให้ดีเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยมี
แต่ว่า
อัดแปลวนำ
มันสิเป็นคือจังหนูเว้า สิแบ่งเงินซื้อหลายตัว
ว่ามันสิเป็น
สิซื้อกันซื้อลองไปน้ำกันแหละซื้อไปโลด
นี่เปลี่ยนสีดีคุณยาย งวดแรกเนาะ งวดแรกเปลี่ยนสีดี งวดแรกนี่เพี้ยนตัวหน้า
อืม
งวดที่สองนี่เพี้ยนตัวที่เพี้ยนตัวกลางตัวที่สอง งวดที่สามนี่ กันสีเพี้ยนสิบ่เพี้ยนตัวที่สามบ่เออนี่ก็แล้วมันก็เปลี่ยนประเด็นอยู่ เป็นประเด็นว่าฮะ เขาต้องยับหืนยับลงตัวสุดท้ายบ่ยังวะ เพราะว่าเบิ่ไล่เบิ่งแล้วที่แรกมันตัวหน้าที่สองตัวกลางเที่ยที่สามนี่มาห้าห้าเที่ยมันเป็นตัวตัวหลังไปจังซั่นนะ คิดว่า แต่ว่าเห็นลอตเตอรี่แล้วก็โอ้ยมันอยู่
พระเยซูว่าสี่สอง สองกับนี่
จักแกคนเอาตัวใดแม่บ่ได้เบิ่ง
โตแล้วที่ไปดิบาทเนี่ย อาจลาดดิบาทเนี่ย
ไปผู้ใดสิดวงดี
อ่า
ผู้ใดสิดวงดี
อ่า สิไปหาให้ได้ละอ่าหนึ่งสามห้านี่ต้องหาให้ได้ละขั้นแรก
อันจ้ะ
อันส่วนมันสิเลียดสิรอดเดี๋ยวค่อยสิเป็ดกันไปเกินยังค่อยว่ากันอีก แต่ว่า ตัวนี้สิไปหาให้มันได้คือเพิ่นก่อน สิหาให้ได้คือคุณยายน่ะเอาไว้ใส่ละลอตเตอรี่บางหันใบหนึ่งบางหันยากๆบางหัน
เอาฝากน้องสาว
โอ้ใครอยู่ใครอยู่จำมองได้อยู่ เออย่านจำมองว่าได้บัดสิว่า <laughs> ผู้มาถ่ายรูปอยู่นี่ละเอาไปบัดสิว่า
เนี่ยหอเงี้ยกับเจ้า
<laughs> ยากลูกยากหลานอีกเด้อ
อันหมวดอันหยังก่อหมวด
แสดงว่ามานั่งท่าเอาเลยตอนนี้เห็นบ่
ฝากร้านชื่อตอนนั้นเงี้ยเงี้ยแล้วย่างกลับจากแดดมาใหม่
บ่อุ่นใจเนาะบ่อุ่นใจ
ใส่เอามาเบิ่งกระดาษว่าใส่เอามาเบิ่งกระดาษอยู่หั่นว่ะ
บาดนี้อุ่นใจเด้อบาดนี้ คุณยายอุ่นใจเด้อบาดนี้เด้อ รู้จักแล้วล่ะไทเฮาผมก็ออกจากนี้ไปก็สิไปเลยก็สิลงคลิปไปน้ำทางนะบาดนี้ เอาเลาะเฮามันหายากมันผู้มาขายหน่อย ต้องเฝ้าไปหาไว้คันว่าท่านจะได้ไปไกลโพด เอาพี่น้องก็ลองเมืองเด้อตามเมืองเด้อพี่น้องเด้อ
ไปดอกมีแนวพาไปอยู่
ตามเบิ้งตามเบิ้งพี่น้องนี่งวดที่สามของเจ้การเนาะครับเนาะ เอาถ้าเทียบเป็นโชคลาภก็ขอให้เป็นโชคเป็นเอ่อขอให้เป็นโชคลาภเด้อให้ได้เห็น หลังง่ายๆงามๆเด้อเจ้าที่เจ้าภูมิภูมาให้โชคลาภก็ได้
น้องไม่ยอม
อากสรุปนี้เท่านั้นล่ะพี่น้องหนึ่งสามห้าเอาเนาะเท่านั้นล่ะหนึ่งสามห้าเด้อ
แขนแขนเลย